ลำบากหน่อยอะดำเอ้ย พี่นอนเฝ้าอยู่ข้างหน้านี่เลย ออกก็ไม่ได้ พี่หยอดนอนอยู่หน้าบ้านเลย พี่หยอดนอนหน้าประตูเลย ไม่ต้องเดินหรอกลูก จะเดินทำไมอ่ะ ก็หนูก็อยู่ในกรงไปก่อน เดี๋ยวพี่หยอดก็เข้าห้องนอนแล้วหนูก็ค่อยออกมา อันนี้พี่หยอดนอนเฝ้าหน้าประตูเลย ลำบากจริงๆเลย สงสารตาดำๆเนี่ย อะ ตาดำๆเนี่ย ไม่มีเรื่องกับพี่ก็อย่างนี้แหละ แต่เถียงอย่าไปมีเรื่องกับพี่รู้ไหม พี่มันโกรธนาน มันเห็นไม่ได้เลย เห็นไหมนะพี่นอนอยู่นั่นน่ะ ไม่ต้องเดินหรอก เดี๋ยวมันตื่นมามันจะลุกขึ้นมาหา อยู่กับบัว ไม่ต้องมองหาอะไรหรอก ว่าไงหนูบัว เราก็เหมือนกัน ออกมาได้นะ บัวนะออกได้ แต่ออกมาแล้วจะเข้าห้อง ก็จะไปหาเรื่องเขาเหมือนกัน เนี่ย จะเข้าแต่ห้อง รู้เป็นอะไรกับห้องมากไหม อยากไปนอนในห้องเหรอ เข้าไปก็ไปขู่เขา ไปขู่เจ้าของห้อง ดำครับ ปลานิลดำครับ นินดำดำ โอ้ น่าสงสารนินดำดำ เฮ้ย เอ้ย ไปนอนหมีเขาอีกเดี๋ยวเขากัดเอานะ เห็นป่ะนะพี่นอนอยู่นั่นน่ะ อะ พี่มันนอนเฝ้าหน้าประตูเลย พี่ทองหยอด ปลานิลหมดสิทธิ์ หมดสิทธิ์ออก เอ้ย ดูหน้าหน่อย ดูหน้าหน่อย เอ้ย ดูหน้าเด็กน้อยอยากออกหน่อย ปลานิลดื้อ ดื้อจริงๆ หนูบัว ดูท่านอนพี่หยอด พี่ทองหยอด นอนเฝ้าหน้าประตูเลยลูกเอ้ย โอ้ยหน้าใหญ่ๆพุงอ้วนๆเนี่ย หน้าใหญ่ๆพุงอ้วนๆอ้วนตุ๊บลุก มีไหมเนี่ยโอ้ย ตายแล้วลูก ในห้องมีก็ไม่นอนนะ ถ้ามานอนเนี่ยน้องก็อยากจะออก เดินหมุนกรงอยู่นั่นแหละ